แม่น้อย
จ้า สวัสดีค่ะ
มาพ้อแม่น้อยเด้อมื้อนี้
อันนี้แม่น้อยอุดรชาแนลค่ะ
โอ้ย แม่แนวอุดร Channel
ได้มาเยี่ยมทนายนงกับคุณทนายอุทัย อันนี้
ครับผม
น้องเนาะ
ครับผม นี่ช่องลูกอีสานพาไปชมครับ
เออ จ้าโอ้โอ้
ยิ ยินดีต้อนรับครับแม่น้อยครับ
ค่ะ
เชฟยันเพิ่น
ดีใจไร
เราคือย่างปานย่างเดินจงกรม
เราเรากำลังโหลดคลิปอยู่
เราเดินจงกรมบ่
แม่แม่น้อยอายุเจ็ดสิบปีเพิ่งเห็นเมืองอุบลเนี่ยครั้งแรก
ป๊าด คือแข็งแรงแท้แม่น้อยแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
กลับมากับลูกก็เจ้าก็หลานนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ยเนาะประกวดนางงามอยู่มั้ง
โอ้สวัสดีครับ เชฟยันมาแล้ว โอ้ย
โอ้ยบ่แม่นมาแล้ว
<laughs> อิหยังเกาะ
เชฟยันสกิดเท้า
สกิดข่าวครับ
เอาเจ้าคือย่างปานเดินจงกรมเนี่ย
ผมกำลังเบิ่งข่าวอยู่ <laughs> เจ้าแม่นหยังอยู่นี่
โอ้ย บ่อยคนมาดักเจ้าเลยนี่ <laughs> ข้อยคิดฮอดเจ้ามื้อคืนข้อยเบิ่งเจ้าไลฟ์สดนี่ป๊าด
มันบอก <laughs> เป็นยังไง
คนเบิ่งหลายเนาะ
คนเกิดพอได้เบิ่งอยู่
โอ้ยปกติท่านทนายให้เพิ่น
ก็ เจ้าไปจอบเพิ่มผม
เพิ่นห้าร้อย
เจ้าจอบอยู่ไสเมื่อคืน
อยู่อยู่บ้านผมไปนี่ประมาณแปดโล
พอเถอะ
ครับ
พาผมไปเล่นบ้านเจ้าเนี่ย
ไปอยู่บ่
ใส่แล้วมีไก่ต้มบ่
โอ้ย ไก่บ่ได้มันไก่อยู่นาไก่เฒ่าอย่ากินเถาะ
โอ้ยเนาะแต่คนเฒ่ายังกินเนาะ
นี่เอาปลา <laughs>
<laughs>
เป็นจั่งใดนอนหลับอยู่บ่
นอนหลับดีอยู่ว่าบ้านทนายบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิ
โอ้ เป็นจั่งใด
มันสิเย็น
บ่ฝันเลย
บ่บ่คิดบ่ฝันมันสิเย็นเพราะว่าปกติปกติหน้าร้อนบ่ล่ะ
เจ้านี่มีบุญเด้เจ้ามาฝนตก
แม่นบ่ฝนตกบ่
รู้บ่ เออ ฝนตกเด้มื้อวานมื้อคืนนี่เห็นบ่เอ้าอยู่บ้านอยู่นี่ก็ตกแม่นติ
ตกอยู่ไส บ่ตก
ตกอยู่เด้มื้อคืนอยู่บ้าน
มันมีแต่ลมมาบ่มีฝนจักเม็ด
ปกติร้อนร้อนบ้าน
แม่นบ่โอ้ยนอนดีครับนอนหลับดีขนาดเลยครับ
ครับ ผมเบิ่งเจ้าไลฟ์สดกับท่านทนาย คนเบิ่งพันกว่าเนาะพันห้าพู้นน่ะ
ครับผม
ปกติเราหกร้อยเท่านั้นเด้
แม่นบ่
โอ้ เจ้ามานี่สุดยอดเลย
เป็นพ่อดาราดังธรรมดา <laughs>
คนดังนะ <laughs> คนดัง อันถ้าแม่สำบายดีเนาะ
สบายดีครับผม
โอ้
วันนี้ผมสิมานั่น เจ้าเฮ็ดหยังบ่ซุมื้อน่ะ
มาแนว ก็นี่แหล้วย่างไป <laughs>
ให้ให้เจ้าพาสอนแม่น้อยตกเบ็ด
ฮ้วยตกเบ็ดจั่งใด
เมื่อก่อนมันเคยตกกันมันลืมแล้ว
สอน สอนจั่งใดผมเป็นผู้ชายคือสิสอนเพิ่นตกเบ็ด
สอน เอาไปกับสอนเพิ่นพาแต่ก่อนน่ะเป็นจังไดสัมภาษณ์นะใครก็สัมภาษณ์ว่าแม่น้อยเอ่อแต่ก่อนเป็นสาวนะ
เออ <laughs>
เจ้าเคย เจ้าเคยตกเบ็ดบ่เดี๋ยวว่าสอนนะเพราะว่าบ้านทนายมีป่าเพราะบ้านเมืองมีป่า
โอ้ย โอ้ย ตกเบ็ดมันเป็นคำแนวใดนั่น
เอามันก็ซิดเบ็ดก็ได้เอา <laughs>
<laughs> เสีย โอ้ย สิเบ็ดติฮ้วยมันสิคือบ่ล่ะ
ก็จะลองเบิ่งมื้อนี้ลองเบิ่งครับ
เชฟยัน เชฟยันสะกิดข่าวบ่เจ้าเปลี่ยนช่องซั้นบ่
ผมบ่ได้เปลี่ยนช่องผมเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อใหม่
ครับผมเปลี่ยนชื่อ
โอ้ย ใส่เบิดแล้วบ่เงินถือลอตเตอรี่
โอ้ยเนาะก็ไปให้ลูกค่าโรงเรียนลูกพอดีเลยงอนหน้าก็สิเอาไว้ใส่อยู่
เอาเอเวอเรสต์คือบ่ขับมาเอาจอดไว้หยัง
มันท่านใดนั่นมันท่านได้เติมลม <laughs> ยางมันแปรอยู่
ไปย่างย่างไปให้ขออนุญาตถ่าย
ครับผม ครับผม
ก้นนี่เด้อ
ครับผมได้ได้ได้
โอ้ยคนดันคนดัง เจ้าในรูปกับหน้าตานี่คนละเรื่องเลย
มันบอกผมแม่เป็นคนเป็นคนรูปรอแต่ว่า
เจ้ายัง บ่เจอของ
แต่ว่าตัวจริงบ่รอ
เจอตัวจริงเจ้ายังนิดหน่อยอยู่เลย
มันบอกผมเล็กน้อยเนาะเฮ็ดปออยู่ <laughs>
<laughs> บ่เห็นหรอก มื้อนี้สิมาแนวใดก่อ
มื้อนี้สิมาซ้อมมวยครับ
ซ้อมมวย
ครับผมมาซ้อมมวยแล้วก็
เอาที่นั่นนั่นนั่นน่ะ
มามาถาม
ใส่ใส่ใส่น่ะ
ครับผมนี่ ผมเห็นนะนี่
อันแดง แดงจึงครึ่งเลยน่ะ
อ่าพอจะมาเฮ็ดไอ้ ไอ้โลกโซเชียลโหเพราะว่า นี่มันเป็นมันเป็นกระสอบมวย
เจ้าอย่าไปตีกับไผ
สมมติท่านใดนะครับ ที่ชมช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ เอ่อถ้าเห็นเขาต่อยกระสอบมวยนะครับ
เออ
อย่าคิดว่าเป็นกระสอบมวย ถ้าเป็นกระสอบมวยท่านจะต่อยแล้วท่านจะรู้สึกว่าท่านจะไม่ไม่ค่อยมีแรงนะครับ ท่านต้องมองว่านี่คือตาสวดกับไอ้หัวไม่มีผลแล้วท่านจะมีแรงเตะมากครับ
โอ้ ฮะ โอ้ต้องคิดแนวนั้นเนาะ
คิดแนวนั้นปุ๊บพอคิดแนวนั้นปุ๊บก็ง้างขาคนก็
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยเจ็บชิบหายเลย
เป็น <laughs> โอ้ย
เอาเกือบขึ้นร้อยไปใส่หัวไม่น้อยเลยเกือบล้วน เพิ่นโยบ่เจ้าของเมืองของบ้านเพิ่นน่ะ
ถ่ายอยู่เด้
พากันเห็นยัง
ซ้ำเศร้า
ได้ยินเนาะ
ซ้ำเศร้า
เสิงกันเสิงกัน เสิงกันพะนะได้ยินอ่ะเห็นยังอยู่
โอ้ย
เสิงกัน เสิงเสิงกันท่านผู้ชมเสิงกันเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปจอบเบิง
ไป
ไปจอบเบิงคนเสิงกัน ท่านผู้ชมพร้อมแล้วลุย
ลุย อ่าเชฟยันมานะครับวันนี้คนดัง
เอาเพื่อของเธอ
นี่ยัง
อ๋อตอนนี้ข้ามสะพานเอาไม่น้อย
เดี๋ยวจะยังไปทั้งพุ่น
ฮะ
จะไปก่อนจะไปทายมันทั้งพุ่น
เอาแม่นบ่
ครับผมครับผมจี
เทคนิคเทคนิคเนาะ
มามาจะเหยียบเธอนั่นน่ะ แล้วลูก
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมจะพาเธอข้าม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอุปสรรคขวางกั้นเราได้
โอ้
ระวังตกน้ำเด้อ
เมื่อมองฟ้าบน คิดถึงอุบล บ้านแฟน ได้พบเมตตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วต้องโดน
ฟังกันนะ
คิดฮอดคุณหัว
จะสวดแล้วเนี่ย
แม่พุ่มดอกบัวเว้ย เมืองอุบล <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวผมไปซื้อนั่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเดี๋ยว
เอา
คุณเป็น
จำไม่ได้เลยนะนึกว่าเป็นผู้ใด
ใครเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้ออันเชือกกันเดี๋ยวมาเฮ็ดเบ็ด
มันบอก
ให้ปลา
อ๋อที่ว่าจะมาผูกคอ
ตกเบ็ด
เบ็ด
ไม่น้อย
เบ็ดได้แล้วแต่ว่าเหลือเชือก
เดี๋ยวจะเอาหยังฝากแล้วไปพร้อมบ่เอาบ่
ฝากฝากอยู่บ่
เออ
ไปไปไป
อย่าเพิ่งไป
ไปเบิ่งไปเด้อไม่น้อยเด้อเดี๋ยวจะน้อยฝากกัน
ฝากเนี่ย ท่านทนายอย่าเพิ่งไป
มาทีหลังจะรอเขากล้องเด้อ ดูได้ว่าเจ้าฝากชื่อหยังเลยเด้
จะกินข้าวแล้วบ่เชฟ
เรียนมา
กินแล้วครับผม
ไม่รู้
โอ้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
บอก บอกแล้ว
มาอุบลครับท่านผู้ชมโคตรประหยัดเลยบ้านเนี้ยปลาแดกโตเก้าถวยเก้าและจ้ำจนหนอนบิน
เจอ
ได้ยินมา
ท่านผู้ชม
แต่หมู่บ้านนี่คุณ
เอาเท่าไหร่ ห้าพอไหมล่ะ
ยังสั่ง
จนวิน
นะครับผมก็คือ
อ่า
บ้านเขากินอยู่ประหยัด
ลิโอ
ประหยัด
มากก็คือแบบ
ไม่ใช่เชฟ
แทบจะไม่ใช้เงินนะบ้านเนี้ย
ขอแก้ข่าวไม่ใช่ประหยัด
ทำไม
เราไม่มีเงินซื้อ
อ๋อไม่มีจะกินนะท่านผู้ชมโอ้ย น่าสงสารมากเลยน่าจงจานนะไม่น้อยเนาะ
นาง อืม
คิดดูดิ บ้านเขาก็ไม่ไม่ทำให้เป็นปูนนะท่านผู้ชมดูนี่
เออ
มีทำไม
มีต้นไม้
เอาของที่มีในสวนมาทำ
อยู่กันพอเพียงมากมายครับท่านผู้ชมลูก
ขี่รถคันละล้านนี่นะ
ลูกเต้าก็ไม่มีไม่รู้จะเอาตังค์มาทำไมครับเออผมถามคุณหน่อยเวลาตายแล้วเอาไปได้หรือเปล่า
เออนั่นแหละ
เอาตอนนี้เราต้องรีบใช้ให้หมด
เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่ตายครับก็ต้องแบบเขายังพูดไม่ได้ท่านผู้ชม
ต้องรีบใช้ให้หมด
อืมก็คือแบบก็จะใช้ให้หมดนะครับในบั้นปลายชีวิตของเธอเนี่ยเธอก็ต้อง
รีบ รีบรีบใส่ให้เบิด
เธอก็สู้เหมือนแม่น้อยนี่แหละผัวก็ไม่มีครับลูกก็โตหมดแล้ว
อืม อืม
อ้าว
นะใช่ไหม โอ้ผมมี
คือบ่มีผัวแล้วคือสิมีลูกเชฟยัน
ปะกอนมันมีอยู่
<laughs>
ครับปะกอนมันมีมันมีลูกอยู่มัน
ตอนนี้เพิ่นไปสวรรค์แล้ว
อ๋อ ครับผม
อืมกับ
ยี่สิบ
เวลาพูดถึงผัวจะร้องไห้สิ
<laughs>
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หาได้ใหม่แม่น้อย คิดอยากได้ผัวปะนี่
เออ
นะ
ฮะ
จะเอาบอกมันพูดอยู่นี่นะ
<laughs>
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับเนาะก็นี้ก็เป็นเครือข่ายของท่านทนายอุทัยนะครับเนาะก็แปดนาทีแล้วท่านผู้ชมก็ถ่ายนานไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะไม่มีโฆษณาตรงกลาง
ครับ ครับผม
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายปุ๊น
สวัสดีครับผม อ้าว เจ้าคือรู้ว่ามันครบแปดนาที
ผมผมเบิ่งตาเจ้าก็ยังอยากให้ผม